เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Blue Protocol นะครับผมส่วนในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงการลง dungeon Goblin นั่นเองนี่ไงกูเจอละแม่งเอ้ยนี่ไงนี่ไงพวกที่มันกดเข้ามานี่แหละไอ้พวกนี้เลยลง dungeon ง่ายๆเนี่ยไม่เป็นกันแม่งเอ้ยทำให้คนอื่นเขาแบบเสียเวลารู้ไหมว่ามันเสียเวลามากแค่ไหนเนี่ยทำอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่เป็นทำไมไม่ support ทำไมไม่เดินทำไมไม่หลบแดดทำไมอะทำไมไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ขอโทษครับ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 เอานะครับก็ งั้นโอเค วันนี้ก็จะมาพาเข้า dungeon ของกอบลินระดับ normal กับ hard ง่ายๆนะครับผม พื้นฐานที่คุณจะต้องเข้าดันไปหาของทำยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ตี พวก monster หรือว่า mini boss แบบเล็กๆนะครับผมให้เรียบร้อย ก็จะแบ่งหน้าที่ออกเป็นหลักๆก็จะมีแค่2ส่วนหลักๆนะครับผมอันดับแรกก็จะพูดถึงแท้งก่อนนะครับผมแท้งก็พยายามเปิดโซนให้เพื่อนนะครับผมเพราะว่าตอนต้นเกมหรือว่าการลงเกมในตอนแรกๆเนาะในการลงดันแรกๆคนที่ยังไม่มีของอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะโดนตีตายได้ง่ายก่อนดังนั้นคนที่เป็นแท้งจะต้องเดินนำหน้าเพื่อนแล้วก็ไปเปิดบอสหรือว่ามันจะมีบอสที่แบบพ่นไฟวู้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 ใส่ ตายได้เลยนะครับผมแค่แบบไม่กี่วินาทีนะครับผม มันก็นั่นแหละมันทำให้เพื่อนเราต้องเสียไปนะครับผมยิ่งระดับ hard นะครับผมเราไม่สามารถชุบเพื่อนได้แล้วนะครับผมในระดับ hard แล้วก็แต่ก็แลกมากับการที่เรา drop ของได้ดีนะเป็นของสีทองก็ถือว่าคุ้มนะครับผมเมื่อเราทำการตีมันไปเรื่อยๆก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมี monster ที่ กอบลินที่ถือโล่นะครับผมจะสังเกตดีๆนะครับผมว่า phase แรกหรือว่ามันจะมี phase หนึ่งที่กอบลินนะครับยืนถือโล่เยอะๆนะครับผมให้สังเกตว่าจะมีกอบลินตัว2ตัวนะครับผมจะมีประมาณ2ตัวมั้งที่จะมีโล่อยู่บนหัวนะครับผมสัญลักษณ์โล่นะให้เราไปตีกอบลินตัวนั้นนะครับผมเมื่อตีแล้วมันจะ drop โล่และทีนี้ให้เรากด เก็บโล่ขึ้นมานะครับผมเพื่อทำการสะท้อน เราก็จะผ่าน dungeon ได้ไวแล้วก็ได้รับของไวนั่นเองนะครับมันจะเป็นการประหยัดเวลาในการฟาร์มของเรานะครับผมก็หลักๆแล้วในการลง dungeon ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็อยากให้คลิปนี้นะครับผมให้ทุกคนรู้ไว้ว่า ต้องไปดันลูกแก้วบ้างนะครับผมให้ดันให้มันโดนหลังมันนะครับไม่ใช่ดันลงไปด้านหน้านะครับผมถ้าดันไปโดนด้านหน้าหมัดก็จะโดนหน้าไปกันเจอกันในไลฟ์นะครับผมมาแจมได้ใน บางวันก็จะมีตอนเช้าแล้วก็จะมีตอน กลางคืนนะครับผมใครที่อยากคุยหรือว่าอยาก หาของหรือว่าเข้าตี้ก็ สามารถมาแจมกันได้ตอน 2 ทุ่มเป็นต้นไปแล้วก็ ประมาณเที่ยงเป็นต้นไปนะครับผมรอบเช้ากับรอบเย็นนะครับผมมีบางวันก็มาบางวันก็ไม่มาก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับผมถ้าสงสัยหรือว่าอยากให้บอกอะไรก็ คอมเมนต์นะครับผม บ๊ายบาย